ฝนตกตกแบบนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์ให้เปียกฝนทำไมครับใช้เงินผ่อนแค่ สี่พันห้าร้อย บาท เปลี่ยนรถที่บ้านคุณซะ
บอยออโต้กรุ๊ป
รถคันนี้นะเป็นรถที่ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองที่สุดเลยเพื่อนๆบอต้องบอกว่าเฮ้ยคันนี้ออกห้างมา ห้าแสนห้าหมื่น บาท วันนี้เหลืออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทอะผมต้องใช้คำว่าถ้าเกิดพี่แบบนี้ต้องหยุดคิดนิดนึงนะมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ ยังไม่ได้เลยนะผมบอกไว้ก่อนพี่รู้ป่ะว่าคันนี้ไฟหน้า multi-reflector แบบ Follow Me หงมครับเพื่อนๆมี แอล อี ดี Light Guiding ให้เรียบร้อยกระจังหน้าเป็นตัวใหม่แบบนี้นะฮะตัวนี้เป็น NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ครับคันนี้เป็นปี สิบแปดนะฮะไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะฮะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองแค่ฟังก็ขนลุกแล้วพี่เหมือนกับเอามอเตอร์ไซค์มาโชว์อยู่หน้าพี่แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือรถคันนี้เดิมรับประกันอีกสองปีอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมเลยคนที่มีงบน้อยๆเงินเดือนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามคนเดียวไม่ต้องค้ำนะจ๊ะโอเคเรามาดูห้องเครื่องก่อนน็อตฝากระโปรงนะไม่มีขยับนะดูแก้มฝั่งซ้ายมือครับสวยๆดูคานลงคานหน้าครับดูห้องเครื่องนี่นี่แผ่นเพลทอยู่ครบครับเพื่อนๆดูสติ๊กกงสติ๊กเกอร์มอกมาครบซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้พี่ดูนี่ตัวล้อครับมาเป็นล้อแบบสีเทาดำแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้รัดมาด้วยยาง Bridgestone แบบนี้ครับฝนตกตกแบบนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์ให้เปียกฝนทำไมครับใช้เงินผ่อนแค่ สี่พันห้าร้อย บาทกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะฮะในส่วนตัวนี้มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูนี่ฮะเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าพี่ดูภายในครับเนียนกริบจริงๆไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลครับพวงมาลัยพี่ดูสิสวยๆแบบนี้นะครับฟังเพลงได้นะฮะแอร์เป็นตัวปุ่มหมุนธรรมดานะฮะแล้วมันเกียร์ออโต้แบบนี้ บางคนฟังราคาจะนึกว่าเฮ้ยพี่บอยนี่มันเกียร์ธรรมะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ธรรมะสวัสดีนะพี่พี่ดูภายในครับแล้วบอยจะบอกว่าข้อดีของ Almera นะถ้าพี่เจอคนตัวใหญ่ๆนะนั่งหลังเนี่ยนั่งโคตรสบายพี่ดูสบายจริงๆนะบอยต้องบอกได้เลยว่าคันนี้คือเอาไว้ขนคนก็ได้ขนของก็ได้เนี่ยเดี๋ยวพอจะพาไปดูว่าที่เก็บวางของท้ายรถเนี่ยผมพูดได้เลยใหญ่โตเป็นแอฟริกันเลยพี่ผมพูดจริงๆดูดิพาไปดูก่อนว่าเคยโดนจุ๊บตูดมาหรือเปล่าพี่ดูนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับดูนี่ฮะน็อตไม่มีขยับเลยซีลฝาสวยๆแบบนี้ในราคาขนาดนี้มีสเกิร์ตรอบคันให้มีเซ็นเซอร์ให้สามจุดแบบนี้ผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย พี่เอาหรือเปล่าครับอย่าดึงให้ดูหน่อยว่ารถสวยหรือเปล่าพี่ดูนี้นะครับเติมน้ำมันนะครับเติม อี ยี่สิบ ก็ได้โซฮอลเก้าสิบเอ็ดก็ได้นะฮะโซฮอลเก้าสิบห้าก็ได้อันนี้แล้วแต่ทางพี่เลยแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย บอกพูดจริงว่าคุ้มประหยัดน้ำมันมากๆใครสนใจรถคันนี้บอร์กรุ๊ปมีนบุรีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้ด้วยบ๊ายบาย
บอยออโต้กรุ๊ป